หงส์แดงลิเวอร์พูลจ่อได้ตัวปีกตัวใหม่เข้ามาเป็นทายาทของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากต้นสังกัดของเขาอย่างทาง อาร์ เอส โมนาโกพร้อมให้ไฟเขียวในการขายนักเตะรายนี้หากได้สนราคาตามที่มีการตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโร ขณะเดียวกันผลโหวตของแฟนบอลของทีมเราเองก็ออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่านักเตะที่สโมสรเสียดายมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากถูกขายออกจากทีมของเราไปก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่ในตอนนี้ย้ายไปและทำผลงานได้อย่างเจิดจรัสอย่างยิ่งกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ขณะที่กรณีของตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเราณปัจจุบันก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางม้าลายยูเวนตุสและทางอัสซูล่านาโปลีที่จ้องจะดึงตัวเขากลับไปลงเล่นในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีอีกครั้งหนึ่งโดยที่ตัวของทางนักเตะเองก็มีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเขาเองพร้อมเสมอหากจำเป็นจะต้องย้ายกลับไปสู่ทางเบียงโคเนรี่เป็นคำรบที่สอง ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคยหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยครับเพื่อนๆโดยเริ่มต้นจากกรณีของการขายนักเตะและบรรดาคนที่มีการย้ายออกจากสโมสรของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นการยกเครื่องครั้งสำคัญของทีมเราหลังจากมีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังหลายต่อหลายคนที่ต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปไม่ว่าจะเป็นในรายของทางหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยส จาเรล คอนซา หรือแม้กระทั่งตัวของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โดยแต่ละคนก็ย้ายไปเติบโตตามเส้นทางอาชีพของพวกเขาเองทางดิอาซตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกตัวของทางนูนเยสไปอยู่กับทางอัลฮีลาลที่ซาอุโปลีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งนักเตะอย่างทางจาเรล คอนซาก็ย้ายไปอยู่กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นต้น ล่าสุดครับเพื่อนๆทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการทำแบบสำรวจหรือพูดง่ายๆก็คือทำโพลนั่นแหละครับเกี่ยวกับความคิดเห็นของบรรดาเดอะคอปทั้งหลายว่าใครกันคือนักเตะที่เราเสียดายมากที่สุดที่มีการปล่อยตัวเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและคนที่นำโด่งมาเป็นอันดับที่หนึ่งมันกลับไม่ใช่ตัวของอดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราอย่างในรายของทางเทรนต์แต่อย่างใดหากแต่เป็นตัวของทางดีอาร์ที่กำลังทำผลงานได้อย่างจัดจ้านให้กับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียและในทิศทางตรงกันข้ามทีมของเราก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถหาใครก้าวขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งของเขาด้วย โดยจากเสียงโหวตของบรรดาแฟนบอลทั้งหมดนั้น มีการยกให้ตัวของทางดีอาร์สเป็นดีลที่ทีมของเราน่าเสียดายน่าเสียใจมากที่สุดสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็นอันดับที่หนึ่ง ก่อนที่จะตามมาด้วยอันดับที่สอง ซึ่งก็ยังไม่ใช่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสอย่างที่ใครหลายๆคนมีการคาดการณ์กันไป แต่ตามโพลหรือตามการสำรวจความคิดเห็นนั้นเป็นในรายของทางควันซาที่เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่สองด้วยเสียงโหวต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะตามมาด้วยในรายของทางดาร์วินนูนเยสมาเป็นอันดับที่สามด้วยเสียงโหวตเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่อันดับที่สี่ก็ยังคงไม่ใช่ตัวของทางเทรนต์อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นทางไทเลอร์มอร์ตันที่ก็ยังได้รับเสียงโหวตที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับตัวของทางนูนเยสเลย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือในผลโหวตดังกล่าวข้างต้นของทาง Losing the Kop นั้นกลับไม่ปรากฏชื่อของทางเทรนต์เลยด้วยซ้ำไป หรือหมายความว่าแฟนบอลส่วนใหญ่นั้นไม่ได้คิดเสียใจเลยกับการอำลาสโมสรของเขาไปในครั้งนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง big surprise กันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆเราก็เป็นการพูดถึงนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูคนที่มีโอกาสสร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้นภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวต้องหายหน้าไปจากทีมของเราเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานเขาอยู่ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ตัวของทางกักโปก็กลับมามีชื่อรุ้นกับการลงสนามให้กับทีมของเรา ซึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดในการแข่งขันตอนวันปีใหม่นี้ ซึ่งจะเป็นการรีแมตช์หลังจากที่เราเพิ่งจะบุกไปเสมอกับพวกเขาที่สนามเอลแลนด์โรดมา สาม ประตูต่อ สาม เมื่อต้นเดือนที่แล้ว นั่นจึงทำให้เกมการแข่งขันในนัดนี้จะมีความสำคัญอย่างมาก เพราะทางลิเวอร์พูลของเราเองก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีขึ้นมาตามลำดับ ส่วนทางลีดส์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อโอกาสในการลุ้นหนีตกชั้นต่อไป ตามการรายงานข่าวจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดเลยว่าหากตัวกักโปมีส่วนร่วมกับเกมการแข่งขันในนัดนี้ และหากเขาเกิดสามารถที่จะยิงประตูในวันปีใหม่ได้ เจ้าตัวจะสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะคนแรกนับตั้งแต่ยุคของทางเอียนรัช อดีตศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมเราเจ้าของฉายาเพชรฆาตหน้าติดหนวดที่สามารถจะทำประตูได้ในเกมแรกของปีปฏิทินใหม่ถึง สาม ปีติดต่อกัน หลังจากเขาก็ทำประตูได้ย้อนกลับไปในเกมแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ และเกมแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ตามลำดับ และหากเขาสามารถที่จะทำมันได้ในปีนี้อีก มันจะทำให้ทางกักโปเป็นนักเตะคนแรกของทีมเราในรอบ สามสิบสี่ ปีที่ทำสถิตินี้ได้ต่อจากตัวของทางรัชที่เขาซึ่งทำเอาไว้ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแป สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นอกจากนี้มันก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะทำสถิติดังกล่าวอีกด้วย เพราะลีดส์เป็นทีมที่ไม่สามารถจะเก็บคลีนชีทได้เลย นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมา แต่เครื่องหมายคำถามก็อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วตัวของทางกักโปจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันเกมนี้หรือไม่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนกับข่าวต่อไปของวันนี้ ในในเราก็มีการพูดถึงนักเตะที่ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ณปัจจุบันก็ถูกโยกมายืนในตำแหน่งนี้ และกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเจ้าตัวกำลังระเบิดฟอร์มเทพจนกลายมาเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัวของเขาเองก็เพิ่งจะสามารถปลดล็อกการทำประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลได้สำเร็จในชัยชนะเหนือทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รวมไปถึงแอสซิสต์แรกของเขาในทีมของเราอีกด้วยในเกมก่อนหน้านั้นเรียกได้ว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นใจกับตัวของทางเวียดอย่างยิ่งยวด ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันที่เราจะลงเล่นเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนก็มีการออกมาพูดถึงลูกทีมรายนี้และเข้าใจได้ดีว่าทางเวียดนั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขามันเกิดการพลิกผันไปหมดนับตั้งแต่ที่เลือกย้ายมาอยู่กับทางสโมสรของเรา ผมตอบได้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะในฐานะคนที่มีประสบการณ์และมีอายุหรืออย่างน้อยๆผมก็แก่กว่าเขานั่นแหละสล็อตกล่าว จากช่วงเดือนแรกๆที่เขาย้ายมาสู่ประเทศใหม่นั่นถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เจ้าตัวได้ย้ายมาที่ต่างแดนเป็นครั้งแรกซึ่งมันก็เหมือนกับตัวของผมเองนะแต่แน่นอนว่ามันจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ชีวิตของคุณเรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะแต่สำหรับตัวของทางผู้จัดการทีมนั้นนั่นอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเพราะไม่จำเป็นที่ผมจะต้องลงไปทำงานหรือทำผลงานภายในสนาม อย่างไรก็ตามผมก็เข้าใจได้อย่างเต็มที่เลยว่านักเตะบางคนต้องการเวลาเล็กน้อยในการปรับตัวนอกสนามด้วยเช่นเดียวกันการปรับตัวที่ยากที่สุดก็คือเมื่อคุณย้ายมาจากต่างประเทศซึ่งนั่นก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพรีเมียร์ลีกที่มีความเข้มข้นสูง ในเกมการแข่งขันกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวของทางฟลอเรนออกเพราะว่าเขาเล่นแย่นะผมเปลี่ยนเขาออกเพราะว่าเขาแทบจะวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว นั่นแสดงให้เห็นถึงนักเตะใหม่ที่เราดึงตัวเข้ามาและมันก็เป็นก้าวที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นและระดับความเข้มข้นของลีกนี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่เจ้าตัวต้องย้ายกลับมาสู่สโมสรของเรา นั่นก็คือในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเอง และเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรยักษ์ใหญ่ของทางประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ตัวของทางจอห์นนี่ไฮติงกาอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ย้ายไปคุมทัพของทางอาแจ็กซ์อยู่ที่นั่น และเขาก็เป็นคนดึงตัวทางแมคคอนเนลไปใช้งาน หลังจากมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันมาแล้ว และเห็นถึงฝีไม้ลายมือ รวมไปถึงฝีเท้าและพรสวรรค์ของตัวแมคคอนเนลอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่ตัวของทางไฮติงกาถูกปลดออกจากตำแหน่งไป เส้นทางอาชีพของทางแมคคอนเนลกับทางอาแจ็กซ์ก็เรียกได้ว่าแทบจะจบลงไปด้วย จนกระทั่งถึงปัจจุบันเขาเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับพวกเขาไปเพียงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้น จากการแข่งขันทุกรายการ รวมทั้งสิ้นเพียงแค่ สองร้อยกับสิบเก้า นาที นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราเองก็มองเห็นว่าการปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวต่อไปแบบนี้ มันไม่ได้ส่งผลดีต่อพัฒนาการของตัวนักเตะเลย แล้วหากเพื่อนๆจำกันได้เรื่องนี้เราเองก็มีการนำเสนอล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วว่าการตัดสินใจของสโมสรก็คือการจะยกเลิกสัญญายืมตัวของเขากับทางอาแจ็กก่อนกำหนด และมีการดึงตัวของทางแมคคอนเนลกลับมาสู่สโมสรของเราอีกครั้ง ล่าสุดเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษอีกด้วย เจมส์แมคคอนเนลกำลังจะกลับมาสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลหลังจากทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงในการตัดสัญญายืมตัวของเขากับทางอาแจ็กซ์ให้สั้นลง เพียสโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา มันไม่ได้มีการตัดสินใจที่คาดว่าเจ้าตัวจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือไม่ ส่วนทางโอเว่นเบคที่ในตอนนี้ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ ก็จะกลับมาจากการยืมตัวกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยเช่นเดียวกัน เราไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงสองนักเตะที่กลับมาสู่สโมสรของเราหลังจากมีการตัดสัญญายืมตัวให้สั้นลงกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วตลาดซื้อขายหน้าหนาวในช่วงเดือนมกราคมได้กลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในวันนี้นั้น มันจะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหนและอย่างไรกัน ซึ่งลิเวอร์พูลของเราจากปัญหาอาการบาดเจ็บก็ทำให้เราตกเป็นกระแสข่าวลือพัวพันเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ยุบยับไปหมด และก็มีหลายเคสที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งโดยปกติแล้วเพื่อนๆก็จะคุ้นเคยกันดีว่าตลาดซื้อขายของพรีเมียร์ลีกนั้นจะเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมและไปสิ้นสุดลงในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมแต่สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวในปีนี้นั้นมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นตลาดยังคงเปิดในวันที่หนึ่งมกราคมเหมือนเดิมครับเพื่อนๆแต่หากเราไปดูวันเวลาในการปิดตลาดนั้นมันไม่ใช่สามสิบเอ็ดมกราคมหากแต่ในปีนี้นั้นมันถูกกำหนดเอาไว้เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์ซึ่งจะตรงกับวันจันทร์โดยเวลา deadline ก็คือหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาที่ประเทศอังกฤษหรือพูดง่ายๆก็คือกลางดึกตามเวลาในประเทศไทย สาเหตุหลักที่เป็นเช่นนั้นอธิบายได้อย่างง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนั้นมันดันไปตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งตามปกติแล้วหากไปตรงกับวันหยุดเช่นนี้พรีเมียร์ลีกก็จะมีการขยายเวลาออกไปจนกระทั่งเป็นวันทำการปกติซึ่งวันทำการปกติก็คือวันจันทร์จะไปตรงกับวันที่สองกุมภาพันธ์ดังกล่าวข้างต้นซึ่งหมายความว่าแต่ละสโมสรก็จะมีเวลาให้การเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพิ่มขึ้นอีกสองวันดังกล่าวนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรากันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาแล้วว่าทางม้าลายยูเวนตุสกำลังแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวของทางเคียซ่ากลับไปร่วมทีมอาริอันสเตเดียมของพวกเขาเป็นคำรบที่สองหลังจากเป็นคนปล่อยตัวนักเตะมาให้กับทีมของเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสนนราคาในเบื้องต้นเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันเพียงแค่ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ในตอนที่ทางยูเวนตุสขายนักเตะมาให้กับทีมของเราดังกล่าวนั้นพวกเขาก็มองว่าเคียซ่าเป็นเพียงแค่นักเตะส่วนเกินที่ไม่ต้องการจะใช้งานอีกแล้วจึงเป็นสาเหตุหลักสำคัญว่าทำไมจึงมีการขายนักเตะออกมาด้วยสนนราคาย่อมเยาขนาดนั้น แต่อยู่ดีๆในตอนนี้หลังจากเห็นผลงานของทางเคียซ่าที่ดีขึ้นมาตามลำดับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่ซึ่งเจ้าตัวก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมแทบจะทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือถึงแม้ตัวของทางเคียซ่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนก็ตามแต่เขายังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแบบถาวรภายในทีมของเราได้ นั่นจึงทำให้ทางยูเวนตุสมองว่ามันเป็นโอกาสในการเสริมทัพของพวกเขาและต้องการที่จะยืมตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปใช้งานตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมครับเพื่อนๆ คราวนี้มาจากทางตุตโตแมกาโตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีที่ชี้ชัดเลยว่านอกจากทางยูเวนตุสแล้วอัสซูล่านาโปลีก็เป็นอีกสโมสรที่อยากจะได้ตัวของทางเคียซ่าไปเสริมทัพด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเคสกรณีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ เพราะย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทางอันโตนิโอคอนเต้กุนซือคนเก่งของพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวของทางเคียซ่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ณเวลาดังกล่าวนั้นมันคือตัวของทางนักเตะเองที่ตัดสินใจอยู่สู้ต่อเพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมของเราต่อไป แต่ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าตัวของทางเคียซ่าจะกลับมาพิจารณาอนาคตของเขาอีกครั้ง หากเจ้าตัวยังไม่รับโอกาสลงเล่นอย่างที่ควรจะเป็น และสถานการณ์ณปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าบางทีการย้ายทีมออกไปอาจจะเป็นไปได้ เพราะในตอนนี้เองตัวของทางเคียซ่าก็ยังคงไม่รับความไว้วางใจอย่างที่ควรจะเป็นจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องความสนใจที่มีต่อตัวของทางเฟเดริโกเคียซ่าจากบรรดาสโมสรในลีกบ้านเกิดของเขากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่า แล้วตัวของทางนักเตะออกมาพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างไรกันบ้าง เมื่อทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้นำบทสัมภาษณ์ที่ตัวของทางเคียซ่าเพิ่งจะพูดเอาไว้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ที่ซึ่งเขาก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่ามันมีโอกาสที่เขาจะย้ายกลับไปอยู่กับทางยูเวนตุสเป็นคำรบที่สองแม้แฟนบอลของทางลิเวอร์พูลหลายท่านจะเชื่อว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ตัวของทางนักเตะเองหาได้คิดเช่นนั้นไม่ คุณไม่มีทางที่จะพูดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะผมเองยังคงรักสโมสรและแฟนบอลของทางยูเวนตุสอยู่ เคียซ่าตอบคำถามของทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตในเรื่องที่เขาถูกสอบถามว่ามีโอกาสที่จะย้ายกลับไปอยู่กับทางเบียงโคเนลี่ในสักวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าหรือไม่ ซึ่งจากประโยคสั้นๆแต่ได้ใจความนี้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าไอ้ที่เราคิดว่าเคียซ่าแยกทางกันกับทางยูเวนตุสแบบไม่สู้ดีนะ แต่ลึกๆภายในใจของตัวนักเตะเองแล้ว เขาก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับแฟนบอลที่นั่น ดังนั้นหากทางยูเวนตุสมีการติดต่อทาบทามเข้ามาขอยืมตัวนักเตะจริง ประกอบกับการที่ทางเคียซ่าก็ยังไม่ได้รับโอกาสมากเพียงพอกับทีมของเรา โอกาสที่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงโอกาสการเสียนักเตะในแนวรุกกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง หลังจากอีกหนึ่งนักเตะที่อนาคตของเขาก็ยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงทีเดียว ก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา ที่ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาใหญ่โตกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและแม้ว่าทุกอย่างจะเคลียร์กันลงตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วตัวของทางโมอาจจะได้อยู่กับทีมของเราต่อไปอีกเพียงแค่ระยะหนึ่ง และหลายคนก็ไม่เชื่อว่ามันจะยาวนานเกินกว่าช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ นั่นจึงหมายความว่าการหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวของเขาเข้ามาเป็นสิ่งที่ทางสโมสรจะต้องทำอย่างเร่งด่วน และล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้หนึ่งในคนที่ทีมของเราหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจัง ก็คือในรายของทางมัตเนสอาคีอุสปีกตัวเก่งจากทางสโมสร อาร์ เอส โมนาโก หลังจากเขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักและได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับทางโมนาโกตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วที่เจ้าตัวก็ฝากผลงานการทำไปถึง สิบ แอสซิสต์จนทำให้เขาได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป ปัจจุบันนักเตะรายนี้ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องและมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น โดยทางโมนาโกเองก็ไม่คิดจะขวางการย้ายทีมของนักเตะ หากจะมีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สี่สิบสามจุดหก ล้านปอนด์ แถมยังมีการแจ้งให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรารับทราบไปแล้วอีกด้วยว่า หากต้องการที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก ก็ให้จ่ายเงินตามที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ พวกเขาพร้อมที่จะผูกโบใส่กล่องนักเตะและส่งไปที่หน้าสนามแอนฟิลด์เลยทีเดียว ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางผู้บริหารของทีมเราแล้วว่าจะยอมทำตามเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นในการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนหรือทายาทของทางโมซาลาห์ในระยะยาวต่อไปหรือไม่และอย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ